แดงครับ ขาวอยู่ครับขาว เหลืองพายครับเหลืองพาย ขาวแดงนะครับเหลืองครับ โอเคนะครับตอนนี้เวลาได้ผ่านไปแล้ว2 นาทีนะครับเหลือเวลาอีก28 วินาทีนะครับ ครับครับ แจ้งนะครับ แจ้งทาง SP นะครับ
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ที่เขาจะนี้
หาดกะหลิมนะครับ วันนี้มีการแข่งเซิร์ฟบอร์ดนะครับผม ตอนนี้เป็นรุ่นเยาวชนนะ รุ่นนี้ก็จะว่ายน้ำออกไปไกลนิดนึงครับ
ความเร็วของมีพลัง
แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นพายุนะครับผม
ที่แรกนะครับ
นี่ ดูความแรงของคลื่นนะ คลื่นแรงมากตอนนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ 10 โมงเช้านั่นเอง
ที่เป็นยาวเวลา ไม่มีครับ เป็นไปได้นะครับ
ตอนนี้อีกด้านหนึ่งด้านโน้นก็มีการซ้อมกันนะครับ น่าจะเป็นรุ่น
ในการจบนะครับเพื่อวิ่งนะครับ
อ๋อเด็กมันเล่นกันนะว่านะ
ใช่นะครับไม่ใช้ยาว
แล้วเรามาดูตรงแข่งดีกว่า
ไม่ใช่นะครับ
แล้วก็จะมีทุ่นนะครับ ทุ่นสีส้ม นะครับ ไม่เกินตรงนั้นนะ สำหรับรุ่นเยาวชนรุ่นนี้มี3คนนะ ก็จะแข่งครั้งละ3คน รุ่นเยาวชนนี่รอคลื่นลูกใหญ่หน่อยฮะ
ที่
โอเค ขึ้นมาแล้วครับ เสื้อสีขาว
โอเคนะครับตอนนี้เวลาได้ผ่านไปแล้ว1 นาทีนะครับเหลือเวลาอีก6
ไม่ถึงฝั่งนะ
นาทีนะครับ
ให้ดูภาพรวมครับนี่ภาพรวมดูคลื่นครับ
มาแล้วนะครับอันดับที่แรกนะครับที่แรกที่
โอ้โห นี่ดูคลื่นครับ
นะครับ อันดับที่1เป็นของทีมขาวครับทีมขาวคะแนนนะครับ
บอกเลยว่าคลื่นแรงมากครับวันนี้
อยู่ที่ 5.76 นะครับ 5.76 นะครับเป็นการจบอันดับที่1ครับส่วนที่2ครับ
ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่อันตรายพอสมควรนะครับ
4.96ครับ 4.96 แล้วก็ที่3ครับสีเหลืองคะแนนอยู่ที่ 1.83 ครับ 1.83 1.83 คลื่นแค่ลูกเดียวนะครับ
เอาละครับ
ได้ลูกเดียวส่วนที่สองครับเล่นไปสองลูกนะครับสองลูก 1.96นะครับ
นี่ดูคลื่นครับ อันนี้เป็นคลื่นที่เกิดจากพายุฝนนะครับลูกมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดหนึ่ง
ที่สามนะครับสีเหลืองครับต้องการ 3.14 นะครับ 3.14ทำเลยนะครับ
เอาละขึ้นแล้วครับผม
ที่สองครับ
โอเคสองคนนะ เสื้อเหลืองกับเสื้อขาวอะ ใครขึ้นยืนบนคลื่นได้เยอะที่สุดเนี่ยคนนั้นก็จะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ นี่ยืนได้ยาวมาก เป็นกีฬาที่สุดจะอันตรายครับ
นะครับ ครับ นะครับไม่มีการที่เกิดขึ้นนะครับคือ
เอาละ
ลูกหนึ่งหนึ่งลูก
ลูกนี้ลูกใหญ่มากครับ น้องแก
นะครับ
ขึ้นได้แล้วครับผม โอเคมานี่ คลื่นนี่โดยประมาณน่าจะ2 เมตรนะ2 เมตรกว่าๆ
เมื่อให้
ตอนนี้คลื่นอีกลูกหนึ่งกำลังมาครับ ของคนเสื้อขาวที่อยู่ไกลๆเลยนะครับผม
หนึ่งลูกนะครับให้กับเรือไทยนะครับ
นี่คนนี้ ขึ้นแล้วครับผม สวยงามครับ ยืนมาได้ยาวครับ ยาวมากครับ ถึงฝั่งเลยหรือเปล่า เรียบร้อยครับถึงฝั่งแล้ว โอ้โห สุดยอดนะ ยืนจนถึงฝั่งแล้วครับผม แล้วก็ด้านล่าง ทะเลตรงนี้นะครับ จะเป็นเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะเป็นหินนะครับ เป็นหินทั้งนั้นเลยครับผม ซึ่งไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ จะเล่นเซิร์ฟได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำขึ้นเต็มที่แบบนี้แหละครับ ไม่ฉะนั้นแล้วนี่ อันตรายครับ ด้านล่างนี่คือเป็นหินประมาณนี้เลยนะ หินประมาณเนี้ย
อยู่ในคลื่นที่มั่นคงกว่านะครับ
อันตรายครับ
ต้องเปิดทางให้สีเหลืองเล่นนะครับเปิดทางให้สีเหลืองเล่นแต่ถ้ายังเล่นนะครับถือว่าเป็นเวลาที่จะ ให้สีเหลืองเสียนะครับให้สีเหลืองเสียนะครับที่ไม่รบกวนเวลาเล่นของสีเหลืองนะครับ จะเป็นการฟาวล์นะครับ ที่เป็นถือว่าเป็นที่เพนัลตี้นะครับเพื่อให้คะแนน เล่นขึ้นนะครับ ไปที่เป็นของสีเหลืองนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับ
นี่ดูบรรยากาศนะตอนนี้รู้สึกว่าพายุกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ หาดป่าตองขึ้นเรื่อยๆครับ ดูจากด้านหลังนี่เดี๋ยวนะมืดมาเลยนั่น
ของภาษาไทยเพราะ ที่เป็นแพ้ ที่ของสีเหลืองนะครับสีเหลืองน้องสีนั้นเล่นเป็น และเล่นตามเวลานะครับเล่นเวลา ครับไม่สามารถเล่นต่อได้เป็นการรบกวนครับรบกวน คะแนนเราจะตัดคะแนนไปหนึ่งลูกนะครับของอาสากับ priority นะครับ priority จะเป็นที่ได้คะแนนสีเหลืองนะครับของอาสาลูกคะแนนไม่มีห้องนะครับสีเหลืองขึ้นมาสีเหลืองสีเหลืองได้ จะทำให้เสียหนึ่งคะแนนไอ้หนึ่งคะแนนหนึ่งลูกนะครับคะแนนหนึ่งลูกเลย สองคะแนนเหลืองสองลูกนะเล่นไปสองลูกนะครับไปสองลูก
นี่ นี่ดู ดูคลื่นครับ
คะแนนแล้วก็จะเป็นของเขานะครับน้องก็หายไปเลยหายไปหนึ่งลูกนะครับคะแนนหายไปหนึ่งลูกลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองหมายถึงลูกที่หนึ่ง ได้คะแนนสองคะแนนลูกที่สองให้คะแนนเป็นสองคะแนนนะครับสีแดงสีเหลืองครับ
นี่ครับ สองคนเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองครับ
ครับ นะ นี่ก็เล่นสองลูกนะไอ้หนึ่งลูกเล่นสองคนครับสีแดงกับสีเหลืองนะครับใคร
คลื่นลูกข้างหลังลูกนั้นใหญ่มากครับ
ที่เป็นของสีเหลืองนะครับสีเหลืองแต่ขึ้นน้อง แต่สีแดงที่เล่นเล่นสีเหลืองนะครับสังเกตน้องสีแดงเล่นมาแล้วก็เลือกที่จะไปอีกด้านนึงส่วนน้องสีเหลืองยังสามารถเล่นขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ครับ
ไม่มีใครฟาวนะครับไม่ถือว่าไม่ฟาวถือว่ายุติธรรมชัดเจนนะครับ จะไม่มีอะไรทุกคนจะไม่มีปัญหา
แค่การว่ายน้ำออก ไปหาคลื่นเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเล่นเหมือนกัน ไปดูน้องสีแดงครับ โอ้โห ยืนได้ไม่นานฮะ
ประมาณ2คะแนนครึ่งนะครับ
โอเคครับน้องสีเหลืองมาแล้ว นี่
ที่เป็นของสีขาวนะครับ เขาเล่นไปแล้ว6คลื่นนะครับเหลืองเล่นไปแล้ว4คลื่นครับ เหลืองมาดีครับ7 นาทีครับ7 นาทีครับ7 นาทีเยอะนะครับ7 นาที ขาวครับ
น้องเสื้อขาวฮะคนนี้ค่อนข้างยืนได้ไกลครับ นี่มาแล้วมาแล้ว
ไปที่เป็นของสีเหลืองนะครับ
สำหรับหลายคนถ้าถามว่ามาภูเก็ตเนี่ยนะครับ ช่วงหน้า low season เนี่ยมาทำอะไร
โอเคครับตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับ5 นาทีสุดท้ายนะครับ
ก็นี่แหละครับ มาเล่นเซิร์ฟนี่แหละครับ ขึ้นมาแล้วน้องเสื้อเหลือง
ขาวเหลืองลงอยู่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับอยู่ซ้ายนะฮะ
โอ้ยเกือบถึงฝั่งเลยทีเดียว เอาละครับ โอ้น้องเสื้อแดงไม่ได้อะ ตรงนี้เป็นรุ่นประเภททีมผู้หญิงนะครับ
ครับตอนนี้เวลาเหลืออยู่ประมาณ4 นาที 30 วิครับ4 นาที 30 วิ
แจ่มเลยทีเดียว
มีเวลาครับน้องๆมีเวลานะครับโอ้โหนี่เหมือน
นี่ดูว่า ลูก
ที่หนึ่งใครอยากจะได้ใจนะครับ ที่สอง
ประเภทของผู้หญิงนี่เป็นบอร์ดยาวนะครับ
ได้
ส่วนของน้องผู้ชายกลุ่มนี้นี่เป็นการแข่งบอร์ดสั้นนะครับ ซึ่งบอร์ดสั้นเนี่ยมันจะยากกว่า
ลูกเร็วนะครับ
แล้วก็มันค่อนข้างที่จะมีความเร็วกว่านะครับ
ได้นะครับ เล็กที่พายครับ
ขึ้นครับ
ขาวพายครับไหลแล่นครับขาวแล่นครับ
ลมฮะ
ตอนนี้เวลา
มาดูน้องเสื้อแดงครับ
เดินทางไปเหลือแค่4 นาทีนะครับ4 นาทีสุดท้ายอัศจรรย์นะครับอัศจรรย์นะครับไปลงทะเบียน แดงครับแดงครับ ครับ สนุกนะครับเป็นเรือที่สนุกนะครับ2 นาที 30 วินาทีนะครับ10 วิ เหลือง เหลืองพายเหลืองสีเหลืองนี่สีเหลืองด้วยครับ ครับไปที่สีขาวนะครับเอาลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้ายของขาวครับเล่นให้ได้เล่นให้ดีครับน้องครับ รีบไม่ต้องรีบครับน้องครับเวลาครับมาครับมาครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับไปที่โซนสองอยู่ที่เขาจะเล่นสุด
หมดเวลาครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชุดนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
แต่ว่าถ้าน้องสีแดงยืนขึ้นมานี่เมื่อตะกี้เป็นคลื่นลูกใหญ่มาก
ก็ครับ
ต่อไปเป็นรุ่นของผู้หญิงครับ
นะ ที่สองครับรุ่น คน
เนี่ยดูว่าโอ้อันตรายจริงๆครับ
อายุเยาวชน ที่หนึ่งนะครับแดงที่
โอเคสำหรับเยาวชนก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู รุ่นของผู้หญิงกันต่อนะครับ